เจ เคมาอีกยิ้มโอ้ไวเขารัวๆนะ สวยโหเกือบทั้งหน้า เค เยเค โอ้โห เย็ด
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง KingKong Slot นะฮะและอยู่กับผมคนเดิมไอ้งัดนักปั่นนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Caishenwins อีกครั้งนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็มาเล่นแบบซื้อฟีเจอร์กันเหมือนเดิมนะนี่ยาวๆไปเลยนะฮะ แหม ตัวที่4มาเอ้ยเรามาลุ้นตัวที่5เดี๋ยวมาหรือเปล่า มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า เย็ดเคเอาวะแต่มาถึงอะนะปกติมันจะได้4ตัวมันจะได้8 free spin นะอันนี้ได้10นะฮะพอได้5ตัวนะ โอเค ยาวๆไปนะครับผมสำหรับเว็บนี้ก็เป็นเว็บตรงนะฮะไม่ใช่เว็บเอเย่นนะฮะเว็บตรงก็จะแตกง่ายแตกดีกว่าเว็บเอเย่นนะก็อยากให้ทุกคนมาลองดูกันนะฮะทางเข้าอยู่ทางด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง KingKong Slot นะเพื่อรับสิทธิพิเศษหรือโปรดีๆอีกมากมายนะจ๊ะก็ยาวๆไปครับผม ปึ๊บ ยิ้มๆกันไปนะฮะ มับเขาให้ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอาอีก เอาอีก เอาอีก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  โอ้โหชุดนี้หยุดไปก่อน ยาวๆไปยาวๆไป ฮึบ มีกระตุกเล็กน้อยนะ ยาวๆไปนะยาวๆไป กระตุกไม่ใช่ปัญหานะปัญหาคือตอนนี้ จะได้คุ้มทุนหรือเปล่านะฮะ เรามาทุน100 บาทนะครับผม หมับ เรียบร้อยนะฮะแบบ โอเค ได้ไม่คุ้มทุนนะแต่ไม่เป็นไรฮะก็ปั่นไปเรื่อยนะฮะ เกมนี้นี่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือมันซื้อฟีเจอร์ด้วยราคาที่ถูกดีนะฮะ บางเกมมันอาจจะต้อง150ขึ้นไปหรือ300ขึ้นไปอะไรเงี้ยอันนี้100เดียวก็เล่นได้แล้วนะอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่า มันก็มีโอกาสที่มันมาง่ายๆนะฟีเจอร์โดยที่แบบเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะฮะอึ๊บ เยเคเอาว่า โอ้โห ยิ้มยิ้มกันเป็นเลย ยาวๆไปนะฮะ ถ้ายอดไปถึง100นะตอนนี้มี80กว่านะถ้ายอดไปถึง100นะผมจะซื้อ free spin ต่อเลยนะ แต่ถ้ามันหมดก็ให้มันหมดนะฮะ เว็บตรงก็จะเนี่ยฮะ คือเว็บตรงผมชอบตรงที่มันแตกดีกว่าเว็บเอเย่นนะแต่ว่าบางครั้งมันก็มีนะที่มันไม่แตกนะ <laughs> ก็พูดกันตรงๆนะฮะ แต่แน่นอนนะฮะ เว็บตรงแตกดีกว่าเว็บเอเย่นแน่นอนครับผมก็ใครอยากลองนะฮะก็ลิงก์ทางเข้าอยู่ทางด้านล่างนะครับผมเรามีกลุ่มพูดคุยกันด้วยนะกลุ่มพูดคุยก็อยู่ทางด้านล่างนะฮะก็ไว้มาพูดคุยกันได้นะฮะอยากผมเล่นเกมอยากผมเอ้ยลิ้นพันกันอยากเห็นผมเล่นเกมไหนอะไรยังไงนะฮะก็มาพิมพ์บอกกันได้นะครับผมผมก็จะไปอัดคลิปมานะฮะแล้วก็มา ลงให้ดูกันนะครับผมแล้วก็ ไว้เวลาเรามีกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะแจ้งกันผ่านกลุ่มพูดคุยของผมนะ เรามีแฟนเพจด้วยนะฮะก็ฝากกดถูกใจแฟนเพจไปด้วยนะฮะผมเพราะว่าแฟนเพจผมเนี่ยผมจะเอาไว้เวลาแบบเล่นกิจกรรมนะฮะ ก็จะเล่นกันผ่านแฟนเพจนะแต่ผมจะแจ้งเตือนว่าจะมีกิจกรรมผ่านทางกลุ่มพูดคุยนะฮะก็เข้ามา พูดคุยกันเยอะๆนะครับผม ยาวๆไปนะฮะ ตอนนี้ทุนเริ่มร่อยหลอลงมาเหลือ60กว่าบาทแล้ว ฮึบไม่มาไม่เป็นไรนะฮะยาวไปเรื่อยๆแม่ อยากจะให้มันได้มันโดนจริงๆมาหน่อยสิลูกเอ้ยมาหน่อยมาหน่อยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาละเว้ยเอาละวา ปรับไปทุนต่ำสุดแล้วนะ โอ้มาหน่อยสิเว้ย ขอแบบจังๆนะจังๆหน่อย เฮ้ยข้างบนวายมาว่ะ เยเค มาดี เอาอีก เอาอีก โอเคหยุดไปเท่านี้นะฮะได้คืนมา22 บาท ยาวๆไปนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆถ้ามันหมดก็ให้มันหมดนะแต่ก็ผมก็ ลุ้นไปเรื่อยแต่ถ้ามันขึ้นถึง100นี่ผมก็ซื้อฟีเจอร์ต่อเลยนะฮะ ยาวๆไป แม่ไม่มาเลยไม่อะไรเลยเฮ้ยเอาหน่อยสิเอาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยลูกเอ้ยมาหน่อยมาหน่อย อยากได้อยากโดนครับ แหมมันนิ่งเลยนะ ไปต่อนะฮะ ยาวๆไปยาวๆไป ฮึบแหม เอาว่า เคคิวมา มีอะไรต่ออีกไหม เอ้ยเคได้ ว้า ยาวไปยาวไปยาวไป ขอให้มันมาเถอะยังไงก็ได้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย feature เข้าปะเนี่ย scatter เข้าเปล่า เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า เข้าโดยไม่ต้องซื้อหรือเปล่าโอ้โหไม่มาเสียดายชิบหายเฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โหไม่มา ปวดใจเลย ยาวๆไปฮะ มับ ไหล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 ชอบ โอ้โหไม่ไหลแล้วผมบอกให้ไหลไหลหน่อยแม่งไม่ไหลนะกวนตีน เคทางหน้าเลย เย่เคอ่างเปามาว่ะ โอ้โหอย่างนี้พอซื้อ feature เลยนะยิ้มยิ้มกันเป็นเลยเย่เค เอาวะ ยาวๆไปนะฮะ โอ้ ลืมปรับราคาลงลืมปรับราคาลง โอเคนะฮะ ยาวๆไป มาลุยกันมาอีกรอบนึงโอ้ ยาวๆยาวๆหมับเขาให้ เนี่ยได้4ได้8ทีนะ ก็จะลุ่งหรือจะล่วงนะฮะก็ ยาวกันไป <laughs> ไปลุ้นกัน เอาวะ ไม่ค่อยมาเลยนะวันนี้นะ เอาเข้าไปดิ โอ้โหไม่มา ไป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  นิดๆหน่อยๆก็เอาหมดในชั่วโมงนี้ ยาวไป เคไหล ไว้เข้ามีต่อไหมเนี่ย เอาวะ เย่เค ยิ้มยิ้มไปเลย มานะฮะมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ได้ไม่ถึง100นะแต่ไม่เป็นไรนะยังมีพอให้ปั่นต่อนะฮะเราก็ปั่นกันต่อเลยจ้ะ ยิ้มยิ้มเลย <coughs> ขออภัยครับผม พอดีคันคอฮะไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้นะ ใครที่ไม่สบายอยู่ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะครับผมป้องกันโควิดกันด้วยนะฮะ กันไว้ดีกว่าแก้นะ ยาวๆไป คูณเยอะๆไหลอีก ไหลอีกไหลอีก เอาอย่างนี้สิ เฮ้ย แม่หมดชุดนี้หมด มาถึงก็ไป59แล้วยึดเคเอาเรื่อง แม่ ไปต่อครับไปต่อ แม่ชอบเลยชอบเลยอย่างนี้เอาอีกเอาอีก ใครที่อยากลองนะทางเข้าอยู่ทางด้านล่างนะครับผมอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง KingKong Slot นะฮะเพื่อรับสิทธิพิเศษหรือโปรดีๆมากมายนะครับผม ยาวๆไปยาวๆไปใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะ เอ้ยมาหน่อยมาหน่อย นั่นแหละ อย่างน้อยก็นะคุ้มทุนที่เสียไป100นะที่ซื้อ scatter นะฮะ เอาใหม่ ยาวๆยาวๆกดไปยังไงก็ได้แน่ๆอยู่แล้วนะฮะ4อันนะฮะ อันนี้ มาถึงก็ได้เลยเอาเลือกเอาชัย เคมาอีก10มีไหม10มาไหม ไม่มาแม่งเอ้ยยาวๆยาวๆนั่นแหละอังเปา เจ เคมาอีก ยิ้มโอ้ไวเขารัวๆนะ สวยโหเกือบทั้งหน้า เค เย็ดเค โอ้โห เย็ด ดอกนี้699เพลิน ไปต่อไปต่อ ยาวๆเรื่อยๆยาวๆเรื่อยๆมาอีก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  แหมมันไม่มาเลยเว้ยมันนิ่งเลยมันนิ่ง มาอีกมาอีก ไม่มาแม่งเอ้ยเอาหน่อยสิลูกหมดละ โอ้รอบนี้คุ้มเลยนะฮะจากทุน100 บาทนะ ได้มาเป็น800นะฮะโอ้ยิ้มยิ้มเลยโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย แหวก เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว บาย แหวก
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is sanity, why are you my clarity?